Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
บอกชื่อ
Happy birthday
เออเก่งจังเลยเก่งจังเลย
โอ้ยเฮ้ยไม่มีแรงเอ้ย
น้ำลายกระเด็น
น้ำลายกระเด็นโอ้ย
Happy birthday
to you ทำไมนี่ไม่ดัง
Happy birthday to you.
Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. อ้าวเป่าเค้กลูก
เป่าเย้
เก่งมากเลย
ไหนอะกล้องไม่เห็นมันติดสักอัน
ปิดแล้วปิดแล้วปิดแล้ว
ติดไปแล้วเหรอ
อ่ะพอเอาร้องเพลง Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday
dear.
Alice. Happy birthday to you.
โอ้เป่าแรงมากเลยเป่าดับแล้ว
เป่าตรงนี้แล้ว
เอาใหม่อ๋อยังไม่ดับมันไอ้นี่
เออยังไม่
มันแผ่ว
ผมคนนี้ไม่เป่าค่ะ
เป่า
เอลลี่ไหม
สองอันสอง
One more.
อีกอันนึง
เย้อีกอันนึง
อีกอัน
One more.
โอ้ยัง
โอ้ยยังยังยัง
โอ้ยังเป่าแล้ว
หมดแรงหมดแล้ว
เป่าตรงนี้
ไม่ดับ ไม่ดับอะทำไง
ไหวปะเนี่ย need help เปล่า need help เหรอ
นี่เดี๋ยว
อ่ะแม่ need help เย้
There you go.
โอ้ย Happy birthday ค่ะลิส
Happy birthday.
แกะของขวัญดิเอาของขวัญมาให้ลิสแกะดิ
มา